สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาอีกแล้วครับช่องอู๋ channel วันนี้พาออกไปดูรถ ข้างๆบ้านเนาะ เจ้า บุรีรัมย์สุรินทร์นะ วันนี้ไม่รู้ว่าแต่ตอนมาก็ครึมๆอยู่พอแต่มาถึง ครึ่งทางดูซิว่าฝนจะตก เดี๋ยวพาไปดูเนี่ย ว่าสวยนะครับ ปีกนกพาไปดูปีกนกวันนี้ จะพาไปดูพี่น้อง รอชม พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สงสารผมด้วยครับผมจะได้แต่ละคลิปไปดูฝนว่ะ ยังไม่ถึงไหนเลยพี่น้อง ถึงประโคนชัย เวทนาผมนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดตามติดแชร์อะไรกดไปเถอะ ยังไงกดกระดิ่งไปได้ก็ดีไอ้ดึง ฝากด้วยนะครับพี่น้องแล้วผมจะเดินทางต่อครับ
แกเยอะแกไม่ได้ขายแก ทำไม่ได้ ไปเองมาเลย
มาพี่น้องถึงแล้ว แม่เป็นไงล่ะฝนกระตก พาพวกแกมาชมนี่ 3H เพชรติ๊กเกอร์พิษเฉย 3H กระบะดำโคราชครับ สวยๆเลยพี่น้องเจ้าของขายเองเหมือนเดิม คันนี้59เลยพี่น้อง ต่อรองถ้าเจ้าของเลยเจ้าของเดินอยู่นู่นแหละฝั่งนู่น นี่ก็ มาดูเพื่อพี่น้องเลยเนาะ ฝาท้ายมีเด้ออยู่ข้างใน เดี๋ยวพาไปดูฝาท้าย สวยๆเลย คัสซีไม่มีบวมครับ ดำก็ธรรมดานะมันก็ต้องมีเยิ้มนิดหน่อย ยางสวยครับดอกเต็ม เต็มทุกเส้น พาดูด้านหลังพี่น้อง เป็นไงพี่น้องโอเคเนาะ พาดูด้านซ้าย
หัวมีจะเปิงหัว
สวยๆครับ เครื่องดีครับตีสวยแอร์เย็น สวยครับคันนี้ ไม่มีตังค์ครับมีตังค์เอาไปแล้ว ต่อรองก็จะของไหนเลย เดี๋ยวพาชมภายในเนี่ย ฝากนะครับฝากเลยฝากพี่น้องเลยครับ กดไลค์กดแชร์ให้ถึงเด้อ ที่สำคัญ กดติดตามให้ดา รถเดิมๆครับแอร์เย็นๆ พอได้อยู่เนาะ ดูไม้เด้อไม่เห็นนักไม้ดูน้องดูอ่ะ นี่นะครับช่องอูพามาดูแต่รถบ้าน แต่จะพาดูรถเด่นนี่เป็นไง GPS เรียบร้อยครับการันตี สวยๆครับแต่เกิดพี่น้องอยากสวยก็แต่งเอาดิรถ สภาพนี้ราคานี่หาไม่ได้หรอกครับ รถนะครับ ไม่ใช่เมีย ครับ 3H 195ราคากันเอง อย่าลืมนะครับขอร้องนะครับไอ้กดไลค์กดแชร์เนี่ยอย่าลืม รถสวยอยู่ไม่นานนะครับผมบอกเลย ถ้าเกิดผมมีตังค์ผมซื้อ ผมไม่มีตังค์พี่น้องซื้อไปก่อนเอาไปใช้เลย สวยครับคันเนี่ย เอาแล้วก็ ฝากไว้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะ อย่าลืมนะช่องอู๋ channel ขอร้องอย่าลืมพี่น้อง รถสวยพาดูเรื่อยๆมาไกลกันเด้อจากโคราช ฝากเลยฝากเลยคันนี้ งามครับ
ทะเบียนยังไม่ขาดเลย
ภาษีเตรียมทะเบียนไม่ขาด ครับ64พอได้อยู่เนาะ มาเด้อปีกนกกัน
ขาดเดี๋ยวนี้แหละไม่ขาด
<laughs> จะรีบมาครับเพราะว่าเจ้าของบอกว่ารีบมาต่อเลยทะเบียนน่ะ <laughs> จะขาดแล้ว ไม่ ขึ้นกล้องเห็นเนาะรถนี่เนาะขึ้นกล้องดีอ่ะ
เราถามรายละเอียดเรา ขับมาเลยนะครับมานี่ ยังไง ยังไงอะไรอยู่
ขาดอะไรไหมคัน
อะไรครับ
ขาดอะไรได้ไหม
อะไรก่อนมีแอร์มีไหมนี่ครับไอ้น้องปกติ เป็นงานปกติ เป็นการแก้ของใหม่ อะไรอยู่นี่ ผมหนังรุ่นนั่น โอ้โหทำเลย เสียงมันเย็นพอได้ยินเขาไม่ได้ว่าช้ำแห้งบ้าน ว่าอะไรว่าอะไร
อ่ะพี่น้อง พาชมรอบคันอีกรอบนะครับ สวยๆเลยเด้อ รถเต็มครับยางเยิงเต็มภาษีเต็ม หอกสวย ดำชันๆครับสายดินมาเลยเด้อไม่ต้องบอกให้รอ ชอบก็มาเลยครับจอมพระเจ้าของขายเอง พวกนี่ครับลูกหมากก็ลูกนี้มีแตกนิดนึง ลูกหมากแตกลูกนึงครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเปลี่ยนได้ลูกละ500เอาเด้อพี่น้อง แล้วจะเอาดำลงเด้อ แล้วจะเอาดำลงเด้อพี่น้องเด้อมาดูทรงกันเนาะ เราจะเอาดำลงยังไง จะดูดีดูสวย อ่ะลองดูทรงดำลงดูเป็นไง ทรงมันจะได้ไหม ราคาเนี่ยครับ590,000มาตัวลงก็แต่ของเลยเด้อไม่ต้องกลัวใครดอก ใครมาจบได้ก่อนนี่ก็ บอกเลยว่าคัสซีดีเครื่องดีครับ กระบุงกระบ้าก็ตามภาพเนี่ยแหละครับ เพราะว่า ไม่ได้โกหกหรอกนะครับ มีตังค์ก็ซื้อเอง เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเล่มลงให้ด้วยเนาะเพื่อ ความสบายใจของพี่น้องว่าทำเฮ็ดจริงไหม แต่ไฟแนนซ์ว่าตีให้แล้วครับ45 50แต่ประมาณนี้ถามเขาแล้ว ที่เหลือก็ อยู่กับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะบอกเลย <laughs> กดไลค์กดแชร์อย่าลืม ที่สำคัญนะกดติดตามนี่นะติดตามให้ดา คลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปตอนนี้เด้อ โดยทรงงามๆของ 3H สวยๆ ครับ ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อาจจะเป็น 3M ก็ได้ใครจะรู้ ครับสวัสดีครับพี่น้อง